ปลูกแบบใช้รถไถเข้าร่อง ต้นน้อย ได้กี่ตันต่อไร่ ช่อง Lekky Guide เป็นช่องที่ทำไร่มันสำปะหลัง เป็นแบบเกษตรแนวใหม่นะคะ ใช้รถไถแทนแรงงานคน โดยการประดิษฐ์อุปกรณ์ต่อพ่วง เพื่ออำนวยความสะดวกในการทำไร่มันสำปะหลัง เพื่อทดแทนแรงงานคนนะคะ แต่การใช้รถไถเข้าร่องแบบนี้นะคะ จะมีข้อจำกัดตรงที่ว่าจำนวนร่องในพื้นที่ที่เราทำไร่จะน้อยนะคะทำไมถึงทำไร่มันสำปะหลังโดยใช้รถไถเข้าร่องนะคะ เดิมเลยนะคะ ขอเท้าความไปก่อน บ้านเล็กปลูกสับปะรดและยางพาราเป็นหลักนะคะ ซึ่งจะต้องใช้แรงงานคนเป็นหลักนะคะ ทำกันเองเฉพาะในครอบครัวไม่ได้นะคะ ต้องจ้างแรงงานคนเป็นหลัก เราจึงมาคิดว่าทำอย่างไรทำอะไร โดยไม่ใช้แรงงานคนได้นะคะ เล็กก็เลยตัดสินใจกันว่ามันสำปะหลังนี่แหละ เราสามารถทำกันเอง2คนได้โดยไม่เอาคนงานที่บ้านมาทำ เราก็เริ่มไปซื้อรถไถคูโบต้า 27 แรงมือ2แบบผ่อนชำระนะคะ หลังจากได้มาพี่เอกก็ทำอุปกรณ์ต่อพ่วงเป็นอุปกรณ์ในการปลูก ทำถังฉีดยา อุปกรณ์ในการใส่ปุ๋ยหว่านกลบปุ๋ยเก็บหญ้านะคะ นี่เราใช้แค่ผาน4ตัวนี้นะคะ ที่พี่เอทำนะคะ ก็ครบกระบวนการเลยค่ะ การทำไร่มันสำปะหลังแบบใช้รถไถเข้าร่องนะคะ เราก็ต้องยอมรับสิ่งที่เราจะต้องเผชิญก็คือจำนวนร่อง ต่อไร่ เราจะได้น้อยนะคะ และยิ่งเล็กปลูก 1 เมตรคูณเมตร60จำนวนต้นยิ่งน้อยใหญ่เลยนะคะ ก็ประมาณ 1,000 ต้นต่อไร่เท่านั้นนะคะ เพื่อนๆหลายคนก็ถามว่า ปลูกต้นน้อยแบบนี้จำนวนต้นต่อไร่น้อยขนาดนี้ ผลผลิตจะไปเทียบกับคนที่เขาปลูกระยะปกติได้อย่างไร ตอนนั้นเราไม่รู้หรอก เรารู้แต่เพียงว่าเราไม่มีค่าใช้จ่ายเรื่องค่าจ้างแรงงาน และเราสามารถทำไร่มันสำปะหลังกันเองได้2คน โดยไม่จ้างแรงงาน มาจ้างอีกทีก็คือวันขุดมันเท่านั้นนะคะ เล็กจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ตารางที่อาจารย์ทองธรรมดาทำเอาไว้นะคะ มีประโยชน์มากนะคะจำนวนต้นต่อไร่นะคะ เราปลูกพืชเราต้องรู้จำนวนต้นต่อไร่ โดยทั่วไปจะปลูกระยะ 1 เมตรคูณ1เมตรจะได้ 1,600 ต้น ถ้าปลูกระยะ 1 เมตรคูณเมตร 20 จำนวนต้นต่อไร่จะเป็น 1,333 ต้นนะคะ แต่ส่วนของเล็กนั้น ปลูกในระยะ 1 เมตรคูณเมตร 60 โอ้ยจำนวนต้นนะคะ แค่ 1,000 ต้นต่อไร่เท่านั้นเองนะคะ จำนวนต้นน้อยมากเลยค่ะ แถมมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ มันเป็นโรคหรือฟ้าผ่าอะไรก็ไม่ทราบนะคะ เราก็เลยถอนทิ้งไปประมาณงานกว่าๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้ซ่อมเลยนะคะ ก็จำนวนต้นก็ไม่น่าจะถึงไร่ละพันแล้วนะคะ แปลงของเล็ก อ่ะจำนวนต้นต่อไร่น้อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็รุ้นเอานะคะว่าเราจะต้องได้มากกว่า 3 ตันต่อไร่ก็เราก็พอใจแล้วนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนะคะ เพราะเล็กบอกก่อนเลยว่าหัวมันในไร่ของเล็กนั้นนะคะ มันไม่ได้ใหญ่โตแบบเวอร์วัง มันเป็นขนาดมาตรฐานนะคะ แต่น้ำหนักหนักมากหัวดกมากนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูผลสรุปตามบินนะคะ ว่าเป็นยังไง
เขียว
<laughs> แรงดีแรงดี
ไล่คนงานก่อนแล้วดูเอาต้นหน้าอ๋อจะดีกว่า
นี่ นี่ เพราะว่า
นี่นะคะ
ก็บอกแล้วดึงดึงดึงแล้วก็มันก็
ตรงนี้จะเป็นหญ้าเยอะด้วยนะ ถ้าหญ้าไม่เยอะหัวน่าจะดีกว่านี้เนาะ
โอ้โห นี่ก็สุดยอดแล้ว เอานะลูกพี่หลังจะเสียนะ
เออ
นี่
เนี่ยมันถี่นะคะ มันเป็นหวีๆซ้อนๆกันแบบนี้นะ
แล้วไม่เคยไม่นานโทรศัพท์นานไม่ได้
โอ้ หัวมันเยอะ
นี่ดู
เนี่ยนะคะ ทุกต้นเรียงมาเลยนะคะ ลักษณะแบบนี้หมด แม่
ปั่นยังไม่เสร็จเลย63ไร่
นะคะ ลองขุดหัวมาดูนะ เดี๋ยวลองเอาไปชั่งดู ไป มีเพื่อนมาที่ไร่ด้วยนะคะ
ช่างเลยช่างเลย
อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนั้น
มาขึ้นนะ
เท่าไหร่
เป็นไงอ่ะ
7 โล หักออก2 โลก็5 โล
5 โล เฉลี่ย5 โลหมดแหละ
เนี่ยตัดเง่าตัดดินออก
ต้น
อันนี้7 โลนะคะ เห็นไหมเอ่ย ไป เดี๋ยวดูอีก กอหนึ่ง อันนั้นหัวน้อยหน่อย ถ้ากอเล็กหักดินหักขั้วสักโลครึ่ง นี่นะคะ อันนี้ก็6 โลเหมือนกัน อันนี้ลักษณะหัว
กี่ชั้น
นี่เดี๋ยวให้ดูกิโล6 โล อ่ะตี4 โล อ่ะพี่เอ เอาหัวมาหมุนดูให้เขาดูใต้ท้อง ดูรอบๆปั่นหมุนรอบๆ นี่ลักษณะหัวมันจะออกแบบนี้นะ
ไม่ใหญ่ครับแต่เยอะ
เออ หัวเยอะ หัวไม่ใหญ่ หัวตามมาตรฐาน เป็นอย่างนี้ทุกกอนะคะ อ่ะให้พี่เอโชว์ น่าจะกอหนึ่งก็มาตรฐาน6 โล
นี่น้อยหน่อย
อันนี้น้อยหน่อย อ่ะ เอาชั่งเลย เบาๆ อันนี้5 โล 5 โล ออกโลครึ่งก็เหลือ3 โล 5นะคะ
เล็กลงไปเรื่อย
เนี่ยประมาณนี้ อ่ะดู
นู่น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 โอ้โห อันนู้น
เนี่ยที่พี่น็อตถือมาให้พี่น็อตหมุนดูหน่อย
อันนี้เป็นเอเลี่ยนเลย
อันนี้มันจะหัวมันจะออกถี่เลยนะคะ
ตรงกลางเนี่ย
อันนี้ช่าง อันนี้7 โล 7 โล นี่นะคะ
10 เดือนนะ
ตีประมาณ 5 กิโลนะหัวเนี้ยถ้าสับเอาเง่าเอาดินออกนะคะ เนี่ยเป็นประมาณนี้กอหนึ่งทุกๆต้นนะคะ ด้วยความอยากรู้ของเล็กนะคะ พอวันหนึ่งรถออก1คันเล็กจะวัดพื้นที่เลยค่ะว่าที่บรรทุกมันไปนั้น น้ำหนักต่อไร่เท่าไหร่นะคะครึ่งแปลงไร่ที่เล็กบอกว่าเล็กใช้ปุ๋ยยี่ห้อหนึ่งนะคะ น้ำหนักต่อไร่มัน3 ตัน 5 ต่อไร่นะคะ อีกครึ่งหนึ่งครึ่งหลังน้ำหนักต่อไร่เฉลี่ย4 ตัน 5 นะคะ ซึ่งเล็กจะบอกก่อนเลยว่าครึ่งแรกนะคะมันเป็นโรคนะคะ มันจะเหี่ยวแห้งลงไปแล้วก็โกนถึงจะแตกใบใหม่ขึ้นมานะคะ น่าจะมีส่วนที่ทำให้หัวมีน้อยกว่าปกติอะค่ะ โรงโม่ที่รับซื้อมันแถวบ้านเล็กนะคะ เขาจะวัดเปอร์เซ็นต์แป้งที่ 30% จะให้ราคาป้ายนะคะ ณ วันที่เล็กขุดราคาป้ายอยู่ที่ 3.50 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์แป้งสำคัญมาก โดยเฉลี่ยแล้วมันแปลงของเล็กแปลงนี้จะอยู่ที่ 28% นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูบิลนะคะว่า 8 เที่ยวที่เล็กไปส่งโรงโม่มันนั้น ได้ราคาเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่แล้วมาสรุปให้ดูนะคะ เที่ยวแรกเลยนะคะ เราได้ 7 ตัน 8 90 นะคะ วัดเปอร์เซ็นต์แรก 26.50 นะคะ ได้กิโลกรัมละ3บาท32 สตางค์นะคะ ก็เป็นจำนวนเงินตามนี้ เที่ยวที่ 2 เราได้ 8 ตัน 1 นะคะ วัดเปอร์เซ็นต์แป้งขึ้นมาอีกเป็น 27.5% ได้กิโลกรัมละ3บาท37 สตางค์ เที่ยวที่ 3 ได้น้ำหนัก 8 ตัน 720 นะคะ วัดเปอร์เซ็นต์แป้งได้ 29% ได้กิโลกรัมละ3บาท45 นะคะ เที่ยวที่ 4 น้ำหนัก 8 ตัน 600 นะคะ วัดเปอร์เซ็นต์แป้งได้ 29% เช่นกัน ราคากิโลกรัมละ3บาท45 สตางค์นะคะ ส่วนเที่ยวที่ 5 นะคะ 3 ตัน 800 กิโลกรัมนะคะ เป็นมันที่เราขุดไว้เมื่อวานแล้วเราเอาออกไปไม่หมดนะคะ ก็มาเอาออกในวันถัดไปนะคะ วัดเปอร์เซ็นต์ได้ 28.50% ได้กิโลกรัมละ3บาท42 ค่ะ ส่วนเที่ยวที่ 6 น้ำหนักมัน 9,150 กิโลกรัม วัดเปอร์เซ็นต์แป้งได้ 27% ราคามันได้กิโลกรัมละ3บาท35 สตางค์นะคะ เที่ยวที่ 7 น้ำหนักมันได้ 8,750 กิโลกรัม วัดเปอร์เซ็นต์แป้งได้ที่ 29.50% ได้ราคามันกิโลกรัมละ3บาท47 สตางค์ค่ะ เที่ยวที่ 8 เที่ยวสุดท้าย น้ำหนักมันได้ 9,050 กิโลกรัมนะคะ วัดเปอร์เซ็นต์แป้งได้ 28% ราคามันได้กิโลกรัมละ3บาท40 สตางค์ค่ะ เอาทุกบิลมารวมกันนะคะ เล็กก็เลยทำตารางสรุปมาให้ดังนี้นะคะ 8 เที่ยวทั้งหมดเล็กได้ 64,060 กิโลกรัม โอ้ยเดชะบุญค่ะ ที่เฉลี่ยถึง 4 ตันต่อไร่นะคะ ราคาเฉลี่ยที่ขายได้ 3 บาท 41 สตางค์นะคะ เปอร์เซ็นต์แป้งเฉลี่ย 28.13 นะคะ ส่วนจำนวนเงินได้เป็นเงิน 216,105 บาท เป็นเงินที่ขุดได้เอามาเฉลี่ยต่อไร่นะคะ 16 ไร่ได้ไร่ละ 13,507 บาทค่ะ ไปดูค่าใช้จ่ายกันค่ะ ค่าใช้จ่ายรวม 38,600 บาทนะคะ อันนี้เป็นการใส่ปุ๋ยลงดิน 2 ครั้งนะคะ แล้วก็ปุ๋ยฉีด 2 ครั้งนะคะ แล้วก็มีการซื้อท่อนพันธุ์ด้วย คราวหน้าเราก็คงไม่มีซื้อท่อนพันธุ์ แต่เราจะเพิ่มรองพื้นก้นหลุมไปแทนค่ะ รู้รายได้และค่าใช้จ่ายแล้วนะคะ มาดูนะคะว่าเราได้กำไรเท่าไหร่ จากรายละเอียดที่เล็กโชว์นี้นะคะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าขายมันได้ 100% นะคะ จะหักเป็นค่าขุด ค่าแรงงานคนขุดนะคะ 18% แล้วก็หักเป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลบำรุงรักษา 18% กำไรเล็กจะได้อยู่ที่ 64% นะคะ หรือเป็นเงิน 8,612 บาทต่อไร่นะคะ อันนี้เป็นกำไรสุทธิที่เราได้ บิลรับซื้อมันที่เล็กโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ จะเห็นได้ว่าโรงโม่มันแถวบ้านเล็กนะคะ จะวัดเปอร์เซ็นต์แป้งนะคะ เปอร์เซ็นต์แป้งจึงสำคัญมาก เพราะเป็นตัวบ่งชี้ว่าเราจะได้ราคากิโลกรัมละกี่บาทนะคะ ซึ่งนั่นหมายความว่ามันจะคูณตั้งแต่กิโลแรกที่เราได้นะคะ ถ้าเราได้เปอร์เซ็นต์ดีจำนวนเงินเราก็จะได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นหัวไม่ใหญ่แต่เปอร์เซ็นต์ดีก็โอเคค่ะ เล็กขุดมันตอนอายุ 10 เดือนนะคะ ถ้ารอ 12 เดือน หัวน่าจะใหญ่กว่านี้ และเปอร์เซ็นต์แป้งก็อาจจะสูงกว่านี้นะคะ ก็รีบนะคะ รีบใช้ตังค์นะคะเนี่ย เอามาเพื่อลงทุนทำขี้หมูอัดเม็ดนะคะ ต้องใช้เงินทุนเยอะ เราจะทำไว้ใช้และเหลือจากใช้เราจะเอาไว้ขายนะคะ ก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Lekky Guide ด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่รับชมช่อง Lekky Guide นะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ว่าแถวบ้านของเพื่อนบ้านเขารับซื้อมันกันอย่างไรนะคะ ขอบคุณค่ะ